โอเคฮะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Chronicle of Infinity นะ Open Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ รับรองทั้งอังกฤษ สเปน ฝรั่งเศส โปรตุเกส แล้วก็ไทย แล้วก็เยอรมัน รัสเซีย จีน ทั้งตัวเต็มแล้วก็ตัวย่อด้วย ระบบในการเล่นก็มีทั้ง iOS และก็ Android เนาะ ตอนนี้ผมมา test ใน พี ซี เนาะ เกมเกมนี้ก็มีทั้ง Facebook แล้วก็ Discord เนาะ อย่าลืมไปเข้าแล้วก็รับของรางวัลด้วยนะครับ อันนี้ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้น่าจะเลเวลสิบละ สิบกว่าเนาะ มีสามอาชีพที่เลือกเนาะ จะมี Blade and Soul นั่นเอง แล้วก็ Warrior แล้วก็น้อง Mage ที่สุดแสนจะสวยอลังการขนาดนี้ แล้วก็สามารถปรับแต่งตัวหน้าตาตัวละครได้ตามใจชอบเลยเนาะ เซิร์ฟมีทั้งหมดสามเซิร์ฟฮะที่บอกไปดังกล่าวก็คือมีเซิร์ฟเอเชีย เซิร์ฟอเมริกา แล้วก็ยุโรป ตอนนี้ผมอยู่เอเชียเนาะ เอเชียเซิร์ฟสิบนั่นเองล่ะ เราไปดูตัวเกมมาได้เลยฮะ เกมเกมนี้เอฟเฟกต์ค่อนข้างอลังการเนาะ อลังการมาก แล้วก็สามารถปรับแต่งได้เนาะ แสงสีเงา อ่า โบกง bokeh แล้วก็ค่า เอฟ พี เอส ต่างๆ อ่ะ ตอนนี้ผมเลเวลสิบห้าแล้ว ตอนนี้มาถึงตอนนี้ยังไม่ได้เติมอะไร ประดิษฐ์รางวัลเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ โอเค อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันให้ผมทำอะไร อ๋อ ซูม
Congratulations! You got a rare quality gear. Open your backpack and equip it now.
กระเป๋า ติดตั้ง
Combine gear now available.
เซต
Combine gear to get strong. Tap Combine to enter the Combine panel.
รวม อ๋อ เป็นการอัปเกรดการตีบวกฮะ สองดาว โอเค ก็มันจะมีค่าทั้งหมดสามดาวเนาะ อุปกรณ์สูงสุดก็คือของแดงนั่นเอง แล้วเมื่อกี้ผมได้เป็นชิ้นส่วนอะเดี๋ยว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 ต้องไปดูฮะ อันนี้รวบรวมเป็นสามดาว โอ้ my god สามดาวสองชิ้นฮะ เมื่อกี้ที่สุ่มมาเมื่อกี้ อันนี้ยังไม่หมดอีกอะ โอเคหน้ากากนะ ของม่วง การอัปเกรดข้ามขั้นนั่นเองเฮ้ยเกมนี้ ไม่ธรรมดาฮะ จะติดใจแล้วล่ะสิ เนาะ นี่ฮะการอัปเกรดข้ามขั้นนั่นเอง หนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงสี่ ห้าถึงหก แล้วก็เซตม่วงฮะ แล้วก็มาเซตส้ม แล้วก็ไปเซตแดง แต่เซตแดงนี่น่าจะฮาลือโหดน่าดูฮะ ไป นี่ฮะตีบวกกันเต็มเลยฮะ โอเคเราไปดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อฮะ อ่ะอันนี้มันไม่ใช่เนื้อเรื่องฮะ อ่า อือหือเอฟเฟกต์การดึงมอน เป็นไงผู้ข้ามผ่านการเวลาตัวตัวเนี้ย ผมฆ่ามันได้ละ ตั้งแต่ตัวตอน บทที่หนึ่ง แต่มันหนีไปได้นะ โอเค แต่มันก็ยังไม่ตายนะไอตัวเนี้ย เกมนี้เอฟเฟกต์อลังการเก้าเต็มสิบ ให้เก้าเลยอะ ไม่มีกระตุก และมันสามารถเลือก frame rate ได้ด้วย เคลียร์หนึ่งครั้งปุ๊บ อ่าเคลียร์ฟรีฮะ เอาไปใช้เพชรแล้ว ติดตั้งติดตั้ง โอ้โหการติดตั้งเป็นไงฮะ โคตรเท่ ของรางวัล กดรับให้หมดนะ แล้วก็เมื่อกี้ ผมจะพูดอะไรนะลืมเลย อ๋อเอฟเฟกต์ฮะ ก็มีเสียงเนาะ แล้วก็กราฟิก เน้นเรื่องแบต ราบลื่นสมบูรณ์ตอนแรกอะ่ะ อ่ามันจะตั้งค่าที่ภาพสวยเลยที่สามสิบ frame rate ไม่มีกระตุกเลยฮะ ตั้งสมบูรณ์แบบสามสิบ frame rate ก็ได้ไม่ไม่แปลก นี่ฮะเปิดทุกอย่างโบกง bokeh ปิดก็ได้ฮะแล้วแต่เราถ้าเราไม่ชอบเราก็ปิดอย่างเช่นอของพันธมิตรปิด อ่า bokeh blur ปิด อ่าหมอกปิด เอฟเฟกต์ศัตรูปิดเนี่ย แล้วแต่เราเลือกเลยว่าเราจะปิดอะไรเปิดอะไร นี่มีงงมีเงาเดินตาม เนียนๆนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเราสามารถเลี้ยงได้สูงสุดถึงหกดาวเจ็ดดาวเลย เกมนี้ที่เพิ่งเพิ่งเปิดมานี่ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ดีเลย ดีงามพระรามแปดเนาะ พระรามเจ็ดก็พอเนาะใกล้ๆ ถ้ามีพระรามยี่สิบนี้ก็น่าจะไปพระรามยี่สิบ เนี่ยเอฟเฟกต์อลังการแต่ตัวเลขอะ่ะ มันควบคุม ตาม กำลังของเขาเรียกว่าโจมตีแล้วกันโจมตีไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นตัวเลขที่บ่งบอกมาอย่างเช่นดาบโจมตี หนึ่งพัน skill เพิ่มการโจมตี ร้อยละกี่เปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นขนาดนี้มันไม่ได้โจมตีแบบเป็นล้านสิบล้านไม่ได้เวอร์วังอลังการขนาดนั้น ถือว่าทำมาได้ดีนะสำหรับผมนะ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบแบบ เกมแนว R อาร์ พี จี พวกเนี้ย เอ็ม เอ็ม พวกเนี้ย ถือว่าทำได้ดีมาก ได้ดีเลย ดีมาก ดีที่สุดนี่อวยเลย นี่คือสัตว์เลี้ยงอะ น่ารักไหมฮะ โคตรน่ารัก อ่ะเราลองไปดู skill โจมตีปกติเนาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พวก damage เนี่ยดูฮะ damage skill บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าสิบเจ็ด คือมันไม่ได้เวอร์ฮะ โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์จริงอย่างเช่นอ่ะ โจมตีร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มมาอีก หลักสิบหลักร้อย ไม่ไม่ถึงด้วยเออเนี่ย skill ถัดไปยี่สิบห้า เนี่ย คือมันไม่ได้โจมตีแบบเวอร์แบบเป็นแสนเป็นล้าน เนี่ยนี่นี่นี่คือ เกมที่ ทำมาได้ค่อนข้างดี ไม่อยากจะอวยก็ต้องอวย เนาะลองมาเล่นดูว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า แล้วก็เคลียร์ดันได้ ง่าย นะนี่ก็คือ ผมก็ยัดเลยยัดทุกอย่าง ปั๊บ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 ตังหมด ยัดรัวๆแล้วก็มีการ on เนอะ on ทั้งหมด น่าจะ หกสิบ ถึงเก้าสิบนาทีนี่แหละ ใช่ไหมเอ่ย หกสิบนาทีเนาะ เสบียงหกสิบนาที อ่าไง อย่างชอบมีการเคลียร์ด้าน เมื่อกี้เห็นมันกระตุกกระตุกใช่ไหม แล้วก็ปรับ frame rate ไปอะที่ หกสิบ ก็มาเชิญมาลองเล่นดูฮะ ลองมาประสบการณ์ กับเกมใหม่ๆบ้าง แต่ แต่นะมันมีแต่ เราต้องปรับตัวว่า เอ้ย damage มันไม่ได้จัดจ้าน แต่เอฟเฟกต์มันสวย เนียน นี่เซิร์ฟเอเชียนะฮะ เซิร์ฟสิบเนาะ ใครอยากเล่นมีอยู่สามเซิร์ฟฮะ ไทย ยุโรป แล้วก็อเมริกา ตอนนี้เวลาเกือบตีสี่ฮะ ไม่ได้เช้า กำลังจะเช้า ยังไม่เช้าฮะ ตีสาม เท่าไหร่เอ่ย ตีสามสี่สิบแปด ก็ยังย้ำเสมอฮะว่า มีอยู่ทั้งหมดสามอาชีพเนาะ ตอน ตอน ตอนเนี้ยที่ผมเล่นอยู่ก็คือเป็น Blade เนาะ Blade and Soul นั่นเอง แล้วก็มี Warrior ตัวดาบใหญ่ แล้วก็มีน้อง Mage เนาะ สุดแสนจะสวยงาม เอฟเฟกต์อลังการมากกว่านี้อีกฮะ Mage นะ เลือดที่สูงขนาดนี้ ห้าหมื่น กว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ คิดเปอร์เซ็นต์ตามการตีบวกแล้วกันต้องบอกอย่างนี้ เลือดทำไมมันเยอะอะไรขนาดนั้น เยอะฮะ คิดเปอร์เซ็นต์ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ และบางชุด ตอนนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงออฟนะ ยังไม่ได้พูดถึง rune ยังไม่ได้พูดถึงจอเกาะ มีแน่นอนฮะ เกมแบบนี้เพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่วัน
League system has been unlocked. Join an organization to grow faster.
เลือกลีกฮะ
Bring like-minded comrades to create the legendary league.
เนี่ยฮะ เต็มหมดแล้วฮะ เอาจริงๆ เต็มหมดแล้ว โอ้โห สุดยอดนะ แต่เราไม่เป็นไรฮะ เจ้าหน้าที่ประมูล เอ ไอ โอเค เราไปดำเนินเรื่องสัก สักระยะหนึ่งดีกว่าเนาะ ให้ชมพวก เอฟเฟกต์ ตัวเกมแล้วกัน เนาะ ว่ามันโอเคสำหรับ คุณพี่ๆน้องๆหรือเปล่า ที่จะมาเล่นเกมเกมนี้เนาะ แต่ผมก็แนะนำมาแนะนำ มีราศีด้วยในการตีบวกต่างๆปุ๊บ เปิดการใช้งานครบไปแล้วฮะหน้าหนึ่ง อ่า นี่ฮะราศีแห่งแสงสว่างเมษนั่นเอง ต่อไปก็เป็นเดือน พฤษภานั่นเอง อ่ามีราศีบ่งบอกฮะ ไป บอสแต่ละตัวไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ ตั้งแต่ตีตั้งแต่บทที่หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ตอนนี้มาที่สองจุด เท่าไหร่ สองจุดเก้า บอสนี่แบบไม่ซ้ำกันเลย ออกมาออกแบบคือแบบ เฮ้ย เกือบยี่สิบตัวแล้วอะไม่ซ้ำกันอะอืมนี่เป็นแบบตัวไฟเนาะ อ่าไม่ซ้ำกันเลยแต่บอสทุกตัว จะมีหลอดเลือดอยู่ประมาณสี่หลอด คงที่ คงที่คือสี่หลอดแต่บอสแต่ละตัวเลือดไม่เท่ากัน นี่ฮะโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลและตามการอัปเกรดของ skill นั้นๆนะ ของแดงตีบวกสุดสามดาวเต็มที่ไม่ไม่กี่แสนอะไม่ขนาดเบอร์สิบล้านยี่สิบล้านขนาดนั้น โอเค ตอนนี้เป็นเดินเดิน quest บทที่สองเนาะ นี่อะ โห บอสแต่ละตัวออกแบบมาโคตรสวยจริงๆสวยมาก ดูว่าปึ๊บ ตอนปรากฏตัวปุ๊บ สวยมาก แล้วยิ่งเล่นใน ในมือถือนะแบบมือถือเจน เจนหกเจนเจ็ดเจนแปดเนี่ยโอ้โหแบบเปิดสุดแบบ สวยงามมากนะ เดี๋ยวผมลองเปิดสุดให้ดูนะตอนนี้เปิดแบบ ไปค่อนข้างสูงเนาะไม่ได้เปิดสุดแบบอลังการ ผมจะเปิดสุดให้ดู ว่ามันแตกต่างกันยังไง นี่พื้นพื้นผิวนะ อันนี้ปีกฮะรับที่เลเวลน่าจะประมาณเกือบ จำไม่ได้ฮะปีกผมไปนั่งอ่านดูฮะ นะ ติดตั้งฮะ อ่ะ ไป กราฟิก เปิดเน้นสวย เปิดให้หมด bokeh ผม ผมไม่ชอบนะ bokeh หมอกผมไม่ชอบ อ่ะ แค่นี้พอ ปิดเปิดแค่นี้พอ ดูฮะ ดูพื้นนะ ละเอียดยิบเอาจริง ละเอียดยิบฮะ โอ้โห เนียน เนียนกิฟ บอกเลยเลยว่าเขาว่าเนียนกิฟ นี่หลุดมาจาก อาร์ โอ วี ป่ะเนี่ย แอสเซงกา นี่ไง อือหือ ดูฮะ ดูสายฟ้าช็อตช็อต ปราบปราบ โอ้โห เป็นไง ไม่อยากจะอวย แต่ก็ต้องอวย ลองเล่นดูแล้วคุณจะติดใจฮะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน ทั้ง iOS และ Android เบสที่ผมชอบเนี่ย มันจะเป็นแบบ Ultimate เนี่ยคือ skill ฟังสีเงานะ คล้ายๆ One Punch Man นั่นเองตัว ไอตัวนั้นนะอะไรนะ ไอตัวที่ไซตามะต่อยโดนไข่อ่ะ อ้อย นั่นแหละ ฟังสีเงา นี่ฟังสีเงาอีกที ปั๊บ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 ปั๊ม โคตรเท่ฮะ แม่ ลองเล่นแล้วคุณจะติดใจกับเกมเกมนี้ Chronicle แล้วกัน of Infinity ดูฮะบอสแต่ละตัว ไม่เหมือนกันเลยสักตัว ต้อง ต้องชมอะชมผู้ออกแบบแล้วกัน Monster มีทั้งหมด สิบ บท เดี๋ยวผมจะลองดู ผมจะพยายามให้เล่นถึงประมาณบทที่ เจ็ด แปด ว่าบอสแต่ละตัวเนี่ย มันซ้ำกันหรือเปล่า ผมจำได้ บอสแต่ละตัวมันมีอะไรบ้าง วับ ปิ้ง โอ้โห ยังไง โอ้โห นี่คือการปรากฏตัวของบอสแต่ละตัว ปั๊บ สาวกแห่งกรงเล็บนั่นเอง มา ตัวโคตรใหญ่ มันยังมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ โอเค อืม จัดไปเลยสองรอด ปั๊บ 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 ฟังสีเงาเนี่ย กูดาวค่อนข้างนานนะ เป็นนาทีเลยฮะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการโจมตีของแต่ละบทแต่ละท่าด้วย มันคือการคูลดาวน์เนาะ อยากได้ครับเมีย น่ารักมากและแมวนี่แบบ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมาก โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับกับเกม Chronicle แล้วกันเนาะ of Infinity ก็อยากมาให้ลองเล่นดูแล้วคุณจะบอกว่าเอ้ยมันก็จริงนะ มันจริงมันจริงต้องมาสัมผัสดูกับตัวเนาะ ก็ใครชอบคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ตอนนี้ก็ตีสี่แล้ว เราเห็นหน้าจอเนาะตีห้าไม่ใช่นะฮะ ตอนนี้เพิ่งตีสามห้าสิบเจ็ดนั่นเอง ก็ไปนะฮะ บ๊ายบายครับ see you again tomorrow have a good day บ๊ายบาย.